ลังเลอยู่ตอนนี้ว่าจะเลือก iPhone 16 Pro Max หรือ 17 Pro Max ดี คลิปนี้มีหลายคนทักเข้ามาปรึกษาพี่เอกนะครับว่าตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือก iPhone 16 Pro Max หรือ 17 Pro Max ดี แล้วก็บอกว่าให้พี่เอกช่วยแนะนำแบบตามความคิดพี่เอกเลย คือจริงๆแล้วนะครับเมื่อตอนที่พี่เอกได้ iPhone 17 Pro Max มาช่วงสัปดาห์แรกนะครับแล้วก็ใช้งานคู่กับ iPhone 16 Pro Max ยอมรับนะครับว่าช่วงสัปดาห์แรกพี่เอกยังชอบ iPhone 16 Pro Max ของพี่เอกเหมือนเดิมอยู่เพราะอาจจะความคุ้นชินหลายๆอย่างมั้งแต่ตอนนี้นะครับหลังจากที่พี่เอกใช้ iPhone 17 Pro Max ตอนนี้ใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่อัพ iOS 26 เหมือนกันทั้ง 2 เครื่อง ตอนนี้เป็น iOS 26 ทั้งคู่ แต่ว่าอันนึง iPhone 16 Pro Max อันนึง 17 Pro Max และก็ใช้งานคล้ายๆกัน และก็ด้วยส่วนตัวพี่เอกเนี่ยใช้งานด้านกราฟิก ตัดต่อวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอตอบแบบตัวเองนะ ไปทีละเรื่องก่อน หลังที่ใช้เทียบกันทั้ง 2 ตัวนะครับ มีความชัดเจนหลักๆอยู่ 3 เรื่อง เอาหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของกล้องนะครับ ใช้เทียบกันจากการใช้งานของพี่เอกเองนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ คนอื่นเป็นยังไง ใช้แล้วไม่เหมือนพี่เอกยังไงก็คอมเมนต์มาได้ สิ่งแรกที่ชัดเจนนะครับคือเรื่องของกล้อง iPhone 17 Pro Max ใช้ดีกว่าอย่างชัดเจน อันนี้ของพี่เอกนะ ก็คือหลักๆเลยนะครับ 1 มันชัดขึ้น ยิ่งถ่ายวิดีโออ่ะในที่แสงน้อยนะครับ แล้วก็เอามาตัดต่อฟุตที่ได้มา ตอนที่ตัดต่อจะเห็นได้ชัดเลยว่า footage ที่ได้จาก iPhone 17 Pro Max ชัดกว่า 16 Pro Max อย่างชัดเจน อย่างที่ 2 คือสี คือไม่รู้นะ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกอย่างนี้จริงๆ คือหลังที่ไปถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้ง 2 ตัวนะครับ ได้ footage มา iPhone 17 Pro Max สีของเขาดูเป็นธรรมชาติและสวยกว่า เอาง่ายๆถูกใจพี่เอกมากกว่า คืออยากได้แบบนี้มานานแล้ว แล้วก็ 17 Pro Max เฮ้ย สีมันออกมาสวยมากเลย ถัดมาก็คือเรื่องของความร้อนตอนที่เราใช้ถ่ายวิดีโอนานๆ ใช้พร้อมกันทั้ง 2 เครื่องนะครับ ปรากฏว่า 16 Pro Max ร้อน <laughs> ร้อนเร็วมาก แต่ 17 Pro Max ถ่ายเป็นชั่วโมงชั่วโมงยังชิลสบายมาก อันนี้ถูกใจพี่เอกมากเลย นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 ที่แตกต่างอย่างชัดเจนมากๆ ก็คือกล้องหน้าของ iPhone 17 Pro Max มันเป็น 18 ล้านพิกเซล 16 Pro Max เป็น 12 ล้านพิกเซล แล้วทีนี้มากกว่านั้นกล้องหน้าของเขาเนี่ยมันยังสามารถถ่ายเป็นแนวนี้ได้ อันนี้โคตรเจ๋งเลย เห็นไหมครับ นี่เรากดตรงนี้ปุ๊บกล้องหน้ามันจะกว้างขึ้น แล้วทีนี้พอกล้องหน้ามันสามารถ flip ได้และกว้างขึ้นมุมกว้างขึ้นนะ ตอนที่ถ่ายคอนเทนต์ที่ถ่ายตัวเองอย่างเงี้ย โดยใช้กล้องหน้ามันถ่ายง่ายขึ้นเยอะเลยครับ และมากกว่านั้น footage ที่ได้จากกล้องหน้าชัดกว่าเดิมอย่างชัดเจน ชัดกว่าเดิมเยอะเลย มัน 18 ล้านพิกเซลไง เพราะนั้นตอนนี้กล้องหน้าก็กลายเป็นกล้องที่ใช้งานบ่อยขึ้นเยอะกว่าเดิม แล้วก็ใช้งานง่ายเพราะมันเห็นตัวเองไง เรื่องที่ 3 ที่แตกต่างอย่างชัดเจนก็คือเรื่องความลื่นไหลในการใช้งานนะครับ ทุกๆครั้งที่พี่เอกใช้ iPhone 17 Pro Max ในการทำงานนะ มันต้องใช้ตัดต่อถ่ายวิดีโอนานมากใช้งานหนักพูดง่ายๆซึ่งปกติ iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันจะกระตุกบางทีมันค้างแล้วก็ร้อน อันนี้เป็นจนชินแล้วนะ ซึ่งก็รับได้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นบ่อยขนาดนั้นแต่มันก็เป็นนะ แต่ว่าตั้งแต่พี่เอกใช้ 17 Pro Max มาเนี่ยมันไม่เป็นไง อันนี้เพิ่งใช้มา 1 เดือนกว่าๆนะ แต่ว่าในระยะยาวต่อไปจะเป็นยังไงก็ติดตามกันไปอีกทีเดี๋ยวมาอัปเดต แต่หลักๆ3ข้อหลักๆที่พี่เอกใช้แล้วรู้สึกว่า 17 Pro Max แตกต่างจาก 16 Pro Max อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขา แต่ว่าเรื่องของ body นะ iPhone 17 Pro Max มันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับ แล้วก็ iPhone 16 Pro Max มันเป็นไทเทเนียม ทีนี้หลายคนก็มีความกังวล เยอะเหมือนกันว่าอลูมิเนียมจะเป็นรอยหรือมันจะบุบเวลาหล่นหรืออะไรเงี้ยแน่นอนครับถ้าพูดถึงวัสดุนะไทเทเนียมแข็งแรงกว่าแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ไม่เถียงครับแต่ว่าสำหรับพี่เอกนะเวลาใช้งาน <laughs> เราก็ใส่เคส <laughs> ไม่เคยเอาออกจากเคสเลยก็ใส่เคสตลอดเวลาใช้งานทั้งตอนทำงานตอนทุกตอนพูดง่ายๆแล้วก็เคสก็ค่อนข้างที่จะก็เลือกแบบดีๆครับมันก็ร่วงไปแล้วนะมันก็ยังไม่เป็นรอยนะไม่บุบไม่อะไรนะครับก็เลยไม่ได้ห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงวัสดุโอเค16 Pro Max กินขาดเวลาจิบจับ ดูพรีเมียมอยู่แล้วครับสรุปนะ iPhone 16 Pro Max กับ 17 Pro Max อันไหนน่าใช้กว่าณตอนนี้ถ้าให้พี่เอกแนะนำตอนนี้นะครับพี่เอกแนะนำให้ไป 17 Pro Max ทั้งการใช้งานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนประสิทธิภาพต่างๆดีขึ้นอย่างชัดเจนบวกกับเป็นรุ่นใหม่ใช้งานได้ยาวนานกว่าครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่เอกนะหรือถ้าเกิดว่าใจเราชอบไทเทเนียมนะ 16 Pro Max ก็ไม่แย่ครับราคาก็ประหยัดกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีงบประมาณไปถึง 17 Pro Max นะครับพี่เอกก็ยังแนะนำให้ไป 17 Pro Max นะ